เปิดตัว smartphone flagship จาก Honor พร้อมไฮไลท์เด็ด AI ป้องกันมิจฉาชีพ และหน้าจอถนอมสายตา ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับในช่วงนี้นะครับ ก็มี smartphone flagship จากหลายค่ายนะครับ เปิดตัวกันรัวๆ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ เราก็ได้อัปเดตไปแล้วนะครับ ในเรื่องของ Sharp และ Xiaomi รวมถึง vivo ก็ได้เปิดตัว vivo X สองร้อย Series ไปแล้ว ทางฝั่ง Oppo นะครับ ก็ได้เปิดตัว Oppo Find เอ็กซ์ แปด Series ซึ่งสำหรับ Oppo ประเทศไทยนะครับ ปีนี้ก็ได้มีการเปิด Pre-order Oppo Find เอ็กซ์ แปด ในไทยด้วย ซึ่งล่าสุดนะครับ ก็ได้มีการเปิดตัวของ smartphone แบรนด์ iQOO และ Honor โดยทางเรานะครับจะมาพูดในประเด็นของความน่าสนใจจาก smartphone แบรนด์ Honor กันก่อนนะครับ ซึ่งล่าสุดก็ได้เปิดตัว Honor Magic เจ็ด Series โดยมากับ สอง รุ่นย่อยนะครับ นั่นก็คือ Honor Magic เจ็ด และ Honor Magic เจ็ด Pro ซึ่งรูปลักษณ์หน้าตานะครับก็จะใกล้เคียงกับ Honor Magic หก แต่หน้าจอนะครับอาจจะไม่ได้โค้งเหมือนรุ่นก่อน และสเปคที่เปลี่ยนไป โดยจะมากับหน้าจอ แอล ที พี โอ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่คูณสองพันแปดร้อย พิกเซล Adaptive Refresh Rate ระหว่าง หนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่างสูงสุดนะครับ รีดออกมาได้ถึง ห้าพัน นิต ส่วนความสว่างโดยทั่วไปนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นิต พร้อมกับฟังก์ชันปกป้องดวงตาถึง แปด อย่าง ไม่ว่าจะเป็นการให้ AI ปรับแสงให้เป็นธรรมชาติ ปรับปรุงหน้าจอในการใช้งานแบบ routine ป้องกันดวงตาจากแสงโพลาไรซ์ ลดความเมื่อยล้าทางสายตา ลดความเสี่ยงจากอาการสายตาสั้นด้วย ดี ที โอ เอฟ และระบบการกระพริบของแสงหรือว่า พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming เพิ่มขึ้นถึง สี่พันสามร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อม AI ปรับอุณหภูมิหน้าจอถนอมสายตา นอกจากนี้นะครับยังมีระบบสแกนนิ้วบนหน้าจอแบบ Ultrasonic ทรี ดี ที่รวดเร็วและแม่นยำมากขึ้น ส่วนชิปเซตนะครับสำหรับ Honor Magic เจ็ด จะมาพร้อมกับ Qualcomm Snapdragon แปด Elite หรือ Snapdragon แปด Gen สี่ สถาปัตยกรรม สาม นาโนเมตร Octa Core โดยมีแกนการประมวลผล Orion Phoenix L ความเร็วการประมวลผล สี่จุดสามสอง กิกะเฮิรตซ์ จำนวน สอง แกน และแกนการประมวลผล Orion Phoenix M ความเร็วการประมวลผล สามจุดห้าสาม กิกะเฮิรตซ์ จำนวน หก แกน ส่วน จี พี ยู นะครับ ก็จะเป็น Adreno แปดสามศูนย์ และ เอ็น พี ยู เป็น Hexagon ที่จะรองรับการประมวลผล AI พร้อมระบบระบายความร้อนด้วยของเหลว นอกจากนี้นะครับยังมีการติดตั้งชิป Honor อี ทู สำหรับการจัดการพลังงานและแบตเตอรี่ ซึ่งทำให้ smartphone รุ่นนี้ใช้งานได้ยาวนานขึ้นและมีความปลอดภัย ส่วนในเรื่องของการรับส่งสัญญาณโทรศัพท์นะครับ ทาง Honor Magic เจ็ด ติดตั้งชิป Honor ซี วัน Plus ที่จะช่วยเพิ่มความเร็วเครือข่ายในพื้นที่ที่มีผู้คนหนาแน่น รวมไปถึงการยกระดับในการรับส่งสัญญาณขณะเล่นเกม รองรับการรับส่งสัญญาณสื่อสารผ่านดาวเทียม ซึ่งการรับส่งสัญญาณผ่านดาวเทียมนะครับจะใช้ได้ในเฉพาะประเทศจีน และระบบปฏิบัติการนะครับสำหรับ Honor Magic เจ็ด จะมากับ Magic โอ เอส เก้า เสริมด้วย AI ที่จะเรียนรู้การใช้งาน smartphone ของเราตามคอนเซปต์ยิ่งใช้มากยิ่งเข้าใจมาก และระบบ AI ของ Honor Magic เจ็ด นะครับ ยังจะมาพร้อมกับผู้ช่วย Yoyo Smart Body ที่สามารถใช้คำสั่งเสียงในการสั่งงาน AI ได้ ไม่ว่าจะเป็นการส่งเอกสารส่งรูปภาพ หรือการออเดอร์อาหารออนไลน์ รวมถึงมีระบบ AI ตรวจสอบ Deepfake หรือตรวจจับใบหน้าปลอมของคู่สนทนา ซึ่ง AI ของ Honor Magic เจ็ด นะครับ ก็จะระบุความเสี่ยงของการเปลี่ยนใบหน้าจาก AI Deepfake ซึ่งในวิดีโอที่เขาสาธิตนะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลงใบหน้าจากผู้ชายหน้าโหดนะครับ เป็นผู้หญิงที่หน้าตาโอเคเลยทีเดียว รวมถึงฟีเจอร์ AI อื่น ๆ นะครับ ของ Google ในระบบ Android ก็มีใน Honor Magic เจ็ด เช่นเดียวกัน ในส่วนของกล้องนะครับสำหรับ Honor Magic เจ็ด และ Honor Magic เจ็ด Pro จะให้สเปคกล้องต่างกันเล็กน้อย แต่ยังคงใช้เทคโนโลยีเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Honor AI และเทคโนโลยี Eagle Eye รวมถึงการ collab กับ Studio Harcourt ซึ่งในส่วน Honor Magic เจ็ด นะครับ จะมาพร้อมกับกล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล f หนึ่งจุดเก้า รองรับ โฟกัส Dual Pixel พี ดี เอ เอฟ และกันสั่น โอ ไอ เอส กล้อง Ultra Wide ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล f สองจุดศูนย์ มุมมองการถ่ายกว้างถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง องศา พร้อมโฟกัส Dual Pixel พี ดี เอ เอฟ และกล้อง Telephoto นะครับ ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล f สองจุดสี่ รองรับโฟกัส พี ดี เอ เอฟ พร้อมกันสั่น โอ ไอ เอส และ Optical Zoom สามเอ็กซ์ ส่วน Digital Zoom นะครับ จะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็กซ์ สำหรับกล้องหน้านะครับ ให้ความละเอียดมาที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล f สองจุดศูนย์ ส่วน Honor Magic เจ็ด Pro นะครับ กล้องหลักให้มาที่ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล สามารถปรับค่า f ได้ตั้งแต่ หนึ่งจุดสี่ ถึง สองจุดศูนย์ รองรับโฟกัส Dual Pixel พี ดี เอ เอฟ และกันสั่น โอ ไอ เอส ส่วนกล้อง Ultra Wide นะครับ ก็จะเป็นสเปคเดียวกันกับ Honor Magic เจ็ด นั่นก็คือความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล f สองจุดศูนย์ มุมมองการถ่ายกว้างถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง องศา และกล้อง telephoto ความละเอียด สองร้อย ล้านพิกเซล f สองจุดหก รองรับโฟกัส พี ดี เอ เอฟ พร้อมกันสั่น โอ ไอ เอส และรองรับ Optical Zoom สาม เท่า รองรับ Digital Zoom ถึง หนึ่งร้อยเอ็กซ์ ส่วนกล้องหน้านะครับ ก็จะให้ความละเอียดมาที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล f สองจุดศูนย์ ส่วนแบตเตอรี่นะครับสำหรับ Honor Magic เจ็ด จะให้มาที่ ห้าพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์อาวร์ รองรับชาร์จไว หนึ่งร้อย วัตต์ และ Wireless Charge ที่ แปดสิบ วัตต์ ส่วน Honor Magic เจ็ด Pro นะครับจะให้มามากกว่านิดหน่อยนั่นก็คือ ขนาดความจุ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์อาวร์ รองรับชาร์จไวที่ หนึ่งร้อย วัตต์ และรองรับการชาร์จไร้สายที่ แปดสิบ วัตต์ รองรับการกันน้ำกันฝุ่นที่ ไอ พี หกสิบเก้า และ ไอ พี หกสิบแปด ส่วนราคาของ Honor Magic เจ็ด นะครับ จะมีราคาเริ่มต้นที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวน ไปจนถึง ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวน ตามขนาด แรมและ รอม นะครับ ที่เริ่มต้นตั้งแต่ แรม สิบสอง จิก รอม สองร้อยห้าสิบหก จิก ไปจนถึง แรม สิบหก จิก รอม ห้าร้อยสิบสอง จิก ซึ่งถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับ ก็จะอยู่ที่ราวๆ สองหมื่นหนึ่งพัน ถึง สองหมื่นห้าพันหกร้อย บาท บวกลบ ส่วน Honor Magic เจ็ด Pro นะครับ จะมีราคาเริ่มต้นที่ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า หยวน ไปจนถึง หกพันหกร้อยเก้าสิบเก้า หยวน ตามขนาดและความจุนะครับ โดยเริ่มต้นตั้งแต่ แรม สิบสอง จิก ถึง รอม สองร้อยห้าสิบหก จิก ไปจนถึง แรม สิบหก จิก รอม หนึ่ง เทราไบต์ ซึ่งถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับ ก็จะอยู่ที่ราวๆ สองหมื่นหกพันหกร้อย ไปจนถึง สามหมื่นหนึ่งพัน บาท บวกลบ นอกจากนี้นะครับยังมี Honor Magic เจ็ด Porsche Design ที่ได้มีการ collab ในเรื่องของการออกแบบตัวเครื่องกับทาง Porsche หนึ่งในแบรนด์รถยนต์หรูระดับโลก ซึ่งเท่าที่ดูไลฟ์นะครับ จะเห็นได้ว่า smartphone ทั้งจาก Honor หรือว่า Xiaomi นะครับ ยังมีการเปรียบเทียบกับทาง Huawei อยู่ และก็แอบเสียดายเล็กน้อยนะครับ ในเรื่องของกล้องสำหรับ Honor Magic เจ็ด Pro ที่การปรับ F นะครับ ยังได้ไม่ถึง เอฟ สี่ เหมือนกับทาง Huawei และ Xiaomi แต่ระบบอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าจอ การจับสัญญาณ หรือแม้กระทั่ง AI ทาง Honor ก็ทำได้ดีมากๆสำหรับ Honor Magic เจ็ด นี้ หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH Thailand กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ติดตามเรา NEOTECH Thailand. The future is coming. Let's go with NEOTECH Thailand ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed. Where I come from, NEOTECH Thailand.